ก็หัวกระสุนก็คือโดนหัวลูกศรที่แขน ครับใต้ใต้ ครับแล้วก็จากแนวยิงก็คือผู้ตายเนี่ยกลับจากมัสยิดตามเส้นสีแดงครับไปไปละหมาดโคนหลังโรงพักหลวงแล้วก็วิ่งย้อนสอนกลับมาหน้าที่เกิดเหตุเสร็จแล้วก็โดนโดนยิง นะครับ
ดูดูแล้วเนี่ยตอนยิงเนี่ยรถเขากำลังเลี้ยวเข้าไปเลย
คิดว่ายังขับไม่ถึงด้านหน้าจะโดนก่อนแต่ว่าก็ประคองตัวกลับเข้ามาลงไปด้านใน
ของตัวมาเรื่อง แล้วไอ้แล้วเจอหลักฐานเนี่ย
เบื้องต้นหัวกระสุนได้เกิดที่ออกพอสมควร
แล้วแต่ที่ว่าประหลัดใช้ ไม่ได้ยินเลย ก็เราเราอยู่ เขาตกที่ไหน
อืม
แล้วเริ่มเริ่มเริ่มทำยังไง
ยังยัง
แค่แค่ยังสร้างอยู่นะ
ยังสร้างอยู่
วันเกิดเหตุนี่ยังไม่มีลานปูนครับนี่กำลังเทปูนครับ
อยู่ในระหว่างก่อสร้างแล้วคนนี้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
จะบอกเราได้นะ
สร้างเลย
เราเราก็ทำดูแลที่นี่
อ่า
แล้วคนที่ นอกจาก เถ้าแก่ที่อยู่ยะลาแล้วเนี่ย ส่งมาได้คนที่ดูแลที่ใครใครคุม
เราคุมตรงนี้
เราคุมแล้วก็ตาที่เราลองลองทีนึง
เด็กเลย